คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับถุงมือ Mechanix นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำแดงนะครับ นะครับหูมันนะครับรูมันก็เล็กแค่นี้ครับแล้ววันก่อนผมไปยัดผมไปดึงนะครับมันขาดนะครับผมก็เลยเอาไปให้ร้าน นะครับไปทำมาใหม่ให้มันใหญ่นะครับ อันนี้คือของเดิมนะครับอันนี้คือทำใหม่ เป็นผ้านุ่มนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับ มาดูข้างใน นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผ้า ระบายความร้อนนะครับผ้ายืดนุ่มๆครับ นะครับเดี๋ยวลองใส่ดู ข้างในนี่ก็จะเป็นผ้า สักๆนะครับนิ่มนะครับ นิ่มแต่ว่ามันไม่ลื่น นะครับ ข้างหลังนี่ก็จะลื่นๆหน่อยนะครับ แต่ข้างหน้านี่คือจะเป็น เป็นคล้ายๆหนัง ครับ หนัง เป็นเหมือนคล้ายๆผ้าผสมหนังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะ ไม่ลื่นนะครับ ฝืดๆนะทำให้เราจับได้ได้ดีนะครับ แล้วก็ถุงมือก็ไม่บางนะครับ ไม่บางไม่หนาแต่ว่าโอเค พอดีพอดีนะครับไม่หนาทำให้เรา รู้สึกว่า รู้สึก ทำงานได้ได้เหมือนกับเราไม่ใส่ถุงมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝืดๆดีนะครับฝืดๆดี ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถุงมือ Mechanix นะครับ สำหรับใครสนใจก็ ลองหาดูในเพจ ใน Facebook ใน Google นะครับ มีขาย เยอะแยะนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นสีแดง ครับแดงดำมีหลายสีนะครับให้เราเลือกแล้วก็มีหลายรุ่น ครับมีหลายรุ่นด้วยนะครับ อยู่ที่เราเลือกใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ